เดี๋ยวนะ
สวน
พบ
ทบพร
พรพาคิน
อันนี้เป็น
พาคิน
สวนพาคิน
เจ้าของสวนพาเลาะ
มาแล้วเดี๋ยวพาเลาะค่ะ
เจ้าของสวนพาเลาะ
ตอนนี้เราอยู่ทางเข้า
ทางเข้าเนาะ
ใช่
อื
อ๋อ
ม
บ่อของเราทั้งหมดจะมี7บ่อ
อ่า
อันนี้บ่อปลากระโฮ
นี่เนี่ยบ่อ
อ่า
อันนี้บ่อปลาหมอ
บ่อ บ่ออันนี้บ่ออนุบาลเพื่อจะอนุบาลปลาก่อนใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะก็คือปลาหมอตัวนี้จะเลี้ยงปลาหมอโดยตรง
อืมอืม
อ่า
บ่อปลาต่อไปบ่อที่ตรงกลางนู่น
อืม
ก็จะเป็นบ่อปลาช่อน
อืม กี่ไร่อะเนาะตรงเนี้ยตรงบ่อใหญ่นี่ใหญ่มากนะ
โอ้ทำ
น่าจะ6-7 ไร่เลยมั้งอะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ
เลยน่าจะเป็น10
เกินค่ะเกิน
เฉพาะบ่อเนี่ยเป็นเฉพาะบ่ออย่างเดียวเนี่ยเกินไม่ต่ำกว่า20
เกิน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 
ไร่
เพราะว่าที่มันยาวนี่มัน
ใช่ใช่
อืม
ประมาณ20 กว่าไร่ได้
โอ
20 กว่าไร่ได้
้
เนี่ยตรงกลางนี่จะเลี้ยงปลาช่อน
โอเคค่ะจะมาอยู่นี่นะคะ
อืม
ใช่
เดี๋ยวพี่จะมาอยู่นี่ขอ
อืม
นี่เห็นไหมเราปลูกตะไคร้เราปลูกไอเนี่ยเพื่อให้มันกันดินลงด้วย
มุมนึง
อืมอืมอืม
เราไม่เอาหญ้าแฝกแต่เอาเป็นตะไคร้แทน
ตะไคร้
อืม
ใช่เนี่ยค่ะเห็นไหม
อ๋อ
ตะไคร้พอดีเราไม่ได้ซื้อนะ
เอากระจกนี่ลงคุณนายจะได้ถ่ายไปทางนู้นได้
พอดีเขาทิ้งตะไคร้
กระจกนี่ลง
มันมีคนที่เขาปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยแล้วเขาทิ้งเขาไถที่ทิ้ง
อืม
แล้วเขาให้แบบเหมือนบอกให้ใครมาเอาก็ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยเสียดายแล้วเราก็เลยเนี่ยเอามาปลูกเนี่ย
อืม เหรอ อืมตะไคร้ก็ช่วย ให้ดินไม่ทรุด
จริง ใช่ค่ะก็กันดินได้แล้วอีกอย่างมันขายได้ด้วยกินได้ด้วย
กันเป็นคันดินได้อย่างดี อืม
อืมดู
ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลานิลปลานิลกับปลาทับทิมอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
อ๋อ
อันนู้นบ่อตรงกลางเห็นบ่อตรงกลางไหมคะ
บ่อที่สามตรงนู้นเลยใช่ไหม
อ่ะ ไม่อันนี้บ่อที่3แล้วไอ้ 4แล้ว1
หนึ่ง
2 3 4นี่4บ่อแล้วนะ
เออ
ส่วนอันนู้นบ่อที่5
บ่อที่ห้านู้นนะ
นู่นตรงกลางนู่นอันนั้นคือบ่อปลาตะเพียน
อ๋อ
อืม
ใช่
อืม
อืมไม่เลี้ยงจระเข้อะไรพวกนี้เหรอ
<laughs> ยัง
โอ้ถ้าเลี้ยงจระเข้เอาวัสดุชอบเลย
อันนี้ฝั่งขวาในตอนนี้เลี้ยงควาย3 ตัว
อ๋อ
อืม
นี่ฝั่งขวาเลี้ยงควาย
อันนี้ไปถึงไหนนี่อันนี้ซื้
สุดถนนเลยค่ะ
อใหม่ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ซื้อใหม่สุดถนนตอนนี้ในโครงการอนาคตคือทำตลาด
อ
อ๋อ
ตรงนี้จะ
ืม
ตลาดตรงเวิร์กนี้เนาะ
เป็นตลาดตลาดจะอยู่ใกล้เรา
อืม
ในอนาคตก็คือรอให้โฉนดมันออกก่อน
ครับ
อืมค่ะ
ใช่
เฉพาะตอนนี้ก็ประมาณสัก60-70 ไร่แล้ว
ประมาณ70ตรงเนี้ยพื้นที่ 70ใช่
70แล้ว
อืม
การเป็นยางกับเหย้านะ ยางกับก็เดินไม่รอบหรอก 70 ไร่
น่าใช้รถกอล์ฟเอา
รถ <laughs> กอล์ฟก็จะวิ่งได้ไหมเหรอ
ใช่ อันนี้นี่หนูเพิ่งหว่านข้าวไปนี่หนูหว่านเองนะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
เนี่ยหนูหว่านเอง
เนี่ยมี
เพิ่งทำเทือกไปนี่มันกล้ามันกำลังขึ้นก็ปลูกข้าวสีชมพูแล้วก็ข้าวญี่ปุ่น
อืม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  อ๋อ
เนี่ยแบ่งอย่างละครึ่ง
เออ
ข้าวสีชมพูข้าวญี่ปุ่น
อืมอืม
ซื้อแพงมากกิโลละ20,000 บาท
เลย
ใช่ค่ะ
มาทำซูชิขาย
อืมอุ้ย
หนูไม่ได้ปลูก
ก้าวญี่ปุ่น
ใช่หนูไม่ได้ปลูกขายเพื่อเอา
ไปจำเป็นจำหน่าย
ให้กินอะไรใช่ขายเมล็ดพันธุ์แล้วก็เอาเมล็ด
อืม อืม
อ๋อ
พันธุ์ไว้
เอาแล้วที่ตอนนั้นที่เรามาทำถ่ายกันอ่ะเราเลี้ยวซ้ายไปนี้
นี่เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้กระท่อมอยู่ในนู้น
อ๋อ
กระท่อมอยู่นู่น
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เราจะตรงไปอ้อมไปนู่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่อันนี้จะตรงไปนี่อ้อมสวนอันนี้คือ
เป็นถนน ถน
พื้นที่ที่หนูจะสร้างกระท่อมของหนู
อ
ที่
อ๋อ
ืม
จะอยู่จริงๆแล้วก็คือตรง
อ๋อโอเค
เอ้า
ต้นสีเหลืองนั้นน่ะ คือจะเป็นทางลงที่เข้าไปเราเข้าไปในนี้ก่อนไหม
ได้
อ่ะเลี้ยวเข้าไปในนี้ก่อน
อืม
ตรงต้นสีเหลืองสองต้นนั้นอ่ะคือจะเป็นทางลงสะพาน
อืม
อ๋อ
ทางลงสะพานเพื่อที่ชื่นชมบ่อดูบ่ออะไรก็ว่ากันไป
อืม
อืม จ้ะ
นี่แหละตรงนี้เราสามารถสร้างได้นี่ สมมติ
อันนี้เนาะเอ๊ะแต่ก่อนเป็นบ่อไม่ใช่นี่
ใช่
หรือถม
ไม่ ถมค่ะ
อ๋อแต่ก่อนมันจะไม่สูงขนาดนี้
ใช่
อ๋อมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ
ถม เพื่อทำบ้าน
ถมเพื่อทำบ้าน
ใช่ตรงนี้เราก็สามารถสร้างได้เนี่ยพี่มาอยู่กับหนูพี่ก็สร้างตรงนี้เลย
เออ โอ
อื
สบา
ม
้
ย
ครับสนามฟุตบอลได้ด้วยนะนี่
ได้กว้าง แล้วต้นไม้หนูปลูกไว้หมดแล้ว
อืม
เนี่ยค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดวันละนิดละหน่อย นี่ตรงนี้หนูก็ถมดินเพิ่มเห็นไหม
อืม
ตรงด้านข้างเราก็สามารถทำรีสอร์ทหรือว่าจะทำเป็นร้านอาหารเนี่ยเห็น
อืม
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 ไหมพื้นที่มันมีเยอะขึ้น
เออเยอะๆเอ้าศาลานี่สร้างตอนไหนนี่
อ้าวงงละสิ
อ่าเห็นไหม
อ้าว
อ๋อศาลานี่สร้างตอนไหน เอ้าคือมีศาลา
จะเดินทางนั้นก็ได้หรือทางไหนก็ได้ไปทางไหน
ศาลา
นั่นก็มีทางลงนี่ก็มีทางลง
อ๋อตรงนั้นมันมีป้าย
ใช่
โอ้มีสะพาน
สวน
ใช่ค่ะ
ถึงว่าประวนตรงนู้นก็จะเห็นป้าย
ใช่ป้ายสวนตรงนู้นน่ะจะเป็นจุดชมวิว
เออ
จุดต้อง
อ๋อ
ไก่อบเนี่ยเรายังพายเรือกันอยู่เลย
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ตอนนี้หนูขุ
แล้วตอนนี้น้ำเอาไปไว้ไหนกลับไปไว้
ดดินเพิ่มเห็นไหม หนูขุดเพิ่ม
เออ
ขุดดินเพิ่ม
โอ้โห
เพื่อ
อ้อยไข่
ใช่ ออกลูกมาเป็น ไข่เหมือนเป็นป่องๆ กินได้
อ๋อ
อืม
ไม่หมายความว่าหวานกว่าอ้อยปกติหรือว่า
ไม่ใช้ทำกับข้าวผัด
อ๋อ
เหมือนฝักข้าวโพดเหมือนอะไรพวกนี้อ้อยไข่
เหรอ อ๋ออ๋ออ๋อแต่เป็นพืชตระกูลอ้อย
อืม
ใช่
มาลง บักเหย้าวัน
ดูหนูเอามาเสียบเล่นๆมันขึ้นนะนี่เห็นไหมสับปะรด
โอ้
แสดงว่าเป็นสับปะรด
อ้าว
คนปลูกเป็นสับปะรด
อ๋อนี่สับปะรดค่ะ
คนปลูกเป็นสับ
นะ อันนี้คือกระท่อมที่เรา
ใช่ใช่เรามาทำไก่
อ๋อ
มานั่งทำไก่กระเต้นกัน
ไก่กระเต๊กกัน
อ๋อ
ลมเย็นสบาย
เนี่ยเป อาจารย์ต้องสู่เขาเนี่ยเปอาจารย์ต้องสู่เขา
ได้
เปแล้วนี่
นี่รอบนี้วันบัวขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วตรงนั้นเราขุด
เออ
ขุดขุดเพิ่มใช่ไหมคะเนี่ย
เพื่อ ขุดเพิ่มหนึ่งเพื่อเอาดินมาถมตรงนี้
ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม เอาตรงนี้
อ่ะ
อืม
ตรงนี้นี่จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ
อืม
ตรงนี้เราจะปลูกดอกไม้ แล้วก็ถมตรงนี้เราอาจจะสร้างรีสอร์ทอาจจะสร้างที่ร้านอาหารหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราใน
อ๋อ อืมอืม
อืมค่ะ
อนาคต เห็นไหม
เพราะว่ามีน้ำอยู่แล้วตรงนี้ก็
มันกว้างขึ้นตรงนี้จะเป็นทุ่งนา
นี่จะเป็นน้ำเป็นทุ่งนาปลูก
อืม
ตรงนี้เป็นทุ่งนาเดี๋ยวตรงนี้จะทำถนนเพิ่มตัดเข้ามาตรงนี้ค่ะเป็นตัว
ข้าวไป
S
อืม
อันเนี้ยตรงเนี้ยเขาตอนนั้นเราเดินกลับบ้านไปทะลุหลังบ้าน
ใช่
ก็จะเดินไปนี่ได้
ตรงนั้นมีอีก2บ่อไม่รวมบ่อหนูนะ
ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ตรงไอ้นั่นน่ะ
ตอนนั้นมีอีก2บ่อถ้ารวมบ่อหนูทั้งหมดก็9บ่อ
ตรง
อืม
10บ่อกับบ่อหลังบ้านยายวน <laughs> จะบ่อ10บ่อ
อืม โอ้
อันนี้หนองควายนอนค่ะนี่หนองควายนอน
เอออ๋อส่วนตัวส่วนตัว
เย็นสบาย
เป็นร้อยไร่แล้วฮะ
เนี่ยเห็นไหมเราเอาแบคโฮมาขุดเองอะไรเองค่ะ
ร้อยไร่แล้ว รถแท็กเอารถขุด
อืม
เรามาเข้าเลน
ซื้อเองเลย
ใช่เรามาเข้าเลนหมากตรงนี้ไหม
เออ
อืม
คือ
อันนี้คือเราแค่
กัน
กั้นไม่ให้หมาหรือสัต
เข้าใจเข้าใจ
ว์อย่างอื่นเข้าเฉยๆเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดไง
อืม
ค่ะ
เข้ามาเลย
เอาเลย อ้อมไปทางนู้น ถนนตรงนั้นอ่ะไปถึงหลังบ้านเลยไหม
ทะลุเลยค่ะ
อ๋อทะลุนู่นเลย
เพราะว่าหนูตั้งใจทำให้มันทะลุจริงๆถนนมันไม่มีหรอกหนูตั้ง
อืม อ๋อ
คือเราสามารถทำอะไรได้เยอะเลยพี่ พอหนูมาถมที่แล้วอะไรแล้วอุ้ยมันสวยกว่าเดิมเยอะ
ไม่ใช่น้อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ คือมันจะเป็นแลนด์มาร์คของเราที่เราอยู่แบบสบายใจแต่เอาเข้าจริงๆแล้วอะ
เงินเงินทั้งนั้น อืม
หนูไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจหนูตั้งใจทำอยู่เองเพื่อให้มัน
อืม อืม
happy ที่สุด
อืม
แล้วเราอยากกินอะไรเราแค่เดินในสวน
อืม อืม
ตู้เย็นเราก็คือหน้าบ้าน
เข้าใจ อืม
อืมค่ะ
ตู้เย็นเราอยู่ในสวน
ยิ่งทุกวันนี้เทรนด์มันก็เป็นเทรนด์ดังนี้อยู่แล้ว
ใช่
เย็นอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเอง
คนที่เขารวยจริงๆอะแตน
ผักก็ปลอดสารพิษ
ค่ะ
คนที่เขารวยจริงๆอะเนาะเขาก็มาทำแบบนี้กันละ
ใช่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ต้องอยู่แบบยั่งยืน ใช
หมายความว่าไม่ต้องไปซื้อพวก
่ ไม่ต้องมีสารเคมีไล่มด
อ๋อ แต่
อืม
ไล่แมลงได้อะไรอย่างเงี้ย
ดูแผลเขาแดงขึ้นนะคะส่วนที่มันเหลืองๆเคยเหลืองอะมันไม่
อืมอืม
เนี่ย
มันแดงขึ้นก็โอเคแผลดี
แล้วถ่านที่เผาเราก็ไม่ได้ตัดไม้ทำลายป่า
อืม
แต่มันมาจาก ที่เรา
ใช่ใช่
เนี่ยที่เราต้องรื้อทำนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อืมอืมอืม
ใช่
ตรงนู้นนี่นั่นมันก็
ดีค่ะดี
เนาะ
มีเศษไม้อยู่แล้ว
มันอาจจะมีบ้างที่เราตัด
ดูว่ามันดี
อืม
แต่ส่วนใหญ่คือเราปลูกไง
ขึ้น
อืมอืม
เราปลูกมากกว่าตัด
ถูกมากตัด
ใช่
ที่มันมีอยู่แล้วก็ตัวไหนตัดทิ้งไปก็เป็น
ไม่ไม่ไม่ก็คือจากไอตัวเนื้อตายที่มันหลุดออกมานะ
เอาพวกนั้นแหละรากมงรากไม้แหละมาทำ
เนี่ยสับปะรดที่หนูมาเสียบไว้เนี่ย
คะที่เราไปกัดมันออกด้วยใช
อืมอืม
หัวสับ่ปะรดนี่คือสับปะรดที่เหลือจา
ค่ะ
กที่เรากินเราใช้
ได้ได้
อืม
ได้ค่ะพี่โอค่ะ
แล้วก็ สับปะรดที่เราทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
เอามาเพาะเอามาชำต่อ
ใช่เอามาชำตอนนี้หัวปีออกเต็มเลยเห็นไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
อืม
ช่วงกำลังออกลูกออก
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้กล้วยนี่มีสุดทางเลยเว้ย
อันนี้ ที่ตรงถนนอ้อมสวนทั้งหมดจะเป็นกล้วยน้ำว้าแต่ข้าง
อืม
อืม
บนจะเป็นกล้วยหอมส่วนที่ฝั่งนู้นจะเป็นกล้วยไข่
โอ้
อืม
อืม
เฮ้ย วันนั้นพี่เจอในอะไรวะ กล้วยไข่อินโดนีเซียโอ้โหมันเครือมันนี่คือ
อ่า เครือใหญ่เลยฮะยาวใช่ไหม
ประมาณ โอ้
18 เครือได้
1.50 เมตรอะ
อืม
เยอะจัดเยอะจัด
อ๋อ
เดี๋ยวจัด
อันนี้เหรอ
ทำไรลุง ลุงทำไรวันนี้
ลุงถอนหญ้า
โอ้นั่นแหละจากโน่นมานี่ครับ โอ
จ้า
อ๋อ
้ ถอนหญ้าถอนหญ้า
เนี่ยอย่างหญ้าที่ถอนเราก็ไม่ทิ้งเราก็จะเอาหญ้านั้นอะมาทำปุ๋ยหรือก็มาปกด้านข้างสวัสดีค่
อ่าปอ
อื
ะ
ม
มา
ข้าง
ทำปุ๋ยแล้วก็เอามาปกดินไว้
ๆเลี้ยงควายตัวสองตัวสามตัวนั้นน่ะ
ให้ควายกินด้วย
เฮ้ยควายแพงนะทุกวันเนี้ย
มีทุเรียนน้ำ
ควายแบบ
อ๋อ
ทุเรียน
ทุเรียนน้ำเป็นยังไง
ทุเรียนป่า
อืม ทุเรียนน้ำ
ก่อนหน้านี้มีทางที่มันเป็นรอบแบบนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
แต่
ไม่มี
อัน
แตนเพิ่ง
นี่สร้างใหม่หมด
นี้หนูทำมาใหม่เองหมดเลย
ทำใหม่อ๋อ
อืม
นี่ในสวนหนูปลูกเองทุกต้นนะพี่เหมียว
อืม
นี่ต้นไม้ทุกต้นเนี่ย ปลูกกับมือเลย
เหรอ
ใช่ค่ะทุกต้นเลยนี่หนูย้ำเลยนะ
ตั้งแต่
เนี่ยตั้งแต่ต้นเล็กต้นน้อย
อืม ต้นน้อยต้นน้อยปลูกทุกต้นอืม
ปลูกหมดเลย
อืม เก่งมาก
โอ้โห ใจทำจริงๆว่ะ
ใจ
ต้องใจเลย
ด้วยใจ
ใจเต็มแม็
ต้องใจเลย
ด้วยใจ
กเลย
ต้องใจ
นี่ตรงนี้จะเห็นป้ายสวนภาคินเรา
ใช่ไหมเออตรงนั้นนู้นสวยสวยสวย
เออใช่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 
นี
สีขาว
่ สวยไหม
ได้อยู่
นี่ไง
นี่ค่ะอ่า
นี
อื่
ซูมซูมซูม
ม
สวนภาคิน
ใช่ แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวของอาจารย์วสุนะ
โอ้โห
สระว่ายน้ำ
เอ๊ะหรือจะหนองเล็กๆตรงนั้น <laughs> นี่เห็นไหมเห็นต้นทุเรียนไหม
เอ้ยน้อยเล็กมีคนจองแล้ว
นี่
เออ
ทุเรียนเต็มเลย
เออ
ทุเรียนนี่หนูลงสายหลายสายหลายสายพันธุ์นะ
อืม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 
อืม
มีสายพันธุ์กบแม่เท่ามีกบจำปามีกบสุวรรณมีหมอนทองมีก้านยาว
อืม
ม
อืม
ี
ลงเพื่อการศึกษาไปด้วยเนาะพอมันอันไหนออกมาแล้วอันไหน
มูซันคิง
success
จัน
เราก็สามารถ
จันแปดจันสอง
อืม
อืม
มีหมดทุกสายพันธุ์ หนามดำโอชิ
อืมอืม
ทุเรียน
อืม
โอ้โห ไม้ไม้แบบไม่ต้องห่วง
สวย
ไม่ต้องห่วงคือไม่ต้องกลัวว่าจะอด
ไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ครับ
มาที่นี่นี่เดี๋ยวอีกหน่อยนี่คือบางเพราะว่าบางอย่างมันได้กินแล้ว
อืม
อืม
บางอย่าง
กินทันมั้งเหอะ
ใช่
ตอนนี้พอขึ้นมาครบๆเนี่ย
บึบบับละ
บึบบับเนี่ยกินไม่ทันต้องหาวิธีแปรรูปทำอะไรออกไปเนาะ
ใช่ มีทุกอย่างในตะลงปิงตะลิงปิงมีหมด
อืม
มะหยอกมะยม
อืม
ลำไย
อืม ตัวกลุ่มพ่อค้าปลากลุ่มพ่อค้าอะไรก็เตรียมตัวนะฮะ
มะนาวคาเวียร์
ห้าหกบ่อที่นี่ก็คุณสามารถวิ่งรถเข้ามา ฮะ
อืม
ไม่น่าจะได้ขายดูแล้วอ่ะดูแล้วน่าจะแค่กินในครอบครัวแล้วก็แจก
จองกันล่วงนะ <laughs>
ต้นเงาะเนี่ยต้นละไม
เออ
อืมเงาะโรงเรียน
อืม ลงจนครบไปเลย
อีกหน่อยเดี๋ยวได้กินหมดไม่ต้องห่วงมะ
อืม
อืม
พร้าว มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง
อืม
อ่ะ
อันนี้ยังปลูกไม่ครบ
สรุปว่าเราได้ที่ละ
มะเขือ
มะเขือ
<laughs> เห็นไหมมะเขือเต็มเลยเนี่ย
อืม
ทั้งมะเขือพวงมะเขือหืนมะเขือเปราะ
ครบ
ชมพู่ละมุดกรอบละมุดสาลี่ยักษ์
ไม่เป็นไร
แบ่งโซนกันยังไง
ก็
แบ่งโซนดูแลกันยังไงเพราะมันดูพี่ว่าดูคนเดียวมัน
ไม่มีแบ่งโซนเลยค่ะ มันมีแค่ไม่กี่คนจริงๆน้องโบพี่ยีน้พี่วสุ
โอ อืม
ครอบครัวหนูไอหวาน
อืมอืมน้องหวาน
อืม
ไอ้นุ่น
อ่า
ถ้าไอ้นุ่นไม่กลับประเทศ
อืมอืม
หนูบอกว่านุ่นเดี๋ยวพี่จะ
อ๋อ
หลานที่ทำบัญชีอะนะ
พามาอยู่ที่นี่ ไอเมย์
ไม่ใช่นุ่นก็แม่
อ๋อ
ไอ้นุ่นแม่บ้านนุ่นไง
บ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่กับหนูมา20 ปีแล้วอะ
อืมอืม
อืม
นี่ก็คือทะลุบ้านเราแล้ว
อืมอืม
อืม
นี่ตรงนี้เราปลูกป่ายางเดี๋ยวเรามีเก็บมาเห็ดกันนะป่ายาง
อ่า
อ๋อ
นี่ต้นยาง
อันนี้คือบ่อหลังบ้านอีก
มีครบทุกอย่างจริง
อันนี้ก็บ่อหลังบ้าน
บ่อหลังบ้านตรงเรือนนั้น
ใช่อันนี้จะเป็นบ่อพิทิศแต่จริงๆก็เป็นบ่อของครอบครัวแหละแต่ว่าเราหนูยกให้พิทิศว่าเมื่อก่อนพิทิศดูแลพ่อแม่
อืมอืม อืมเข้าใจ
ๆอืม
ใช่แล้วตรงนี้หนูก็ทำบ่อให้พี่ชายพี่สาวทะลุไปได้เลยนะอ๋อแต่มันจะเละไหม
อืม กำลังดูพี่กำลังวิเคราะห์ว่าพี่จะเรียนเลนไหน
หนูว่าเลนซ้ำเขาเลย ซ้ำรอย
ได้
ใช่
เดี๋ยวก็ตั้งลำหน่อยพี่ผ่านมาหมดแล้ว
อ้าวรอรอ
ซ้ำรอยเลย
เดี๋ยวเพิ่งโม้นะจ๊ะ หนึ่ง
อ่า
นี่เป็นสวนฝรั่งเจ๊หมวยนี่สวนฝรั่ง
สองสาม ใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ยสวนฝรั่งเขา
เจ๊หมวย เตรียมตัวนะจ๊ะ
ฝรั่งกิมจู
อ่า
ไปเลย
พี่จะรอรอบหน่อยตรงนี้มันต้องพุ่งไปมันถึงจะรอด
วุบ อึ๊บอึ๊บ
รอด สะบัดนิดนึง
โอ้โหมันเละหน่อยหนึ่งตรงเนี้ยเพราะว่ารถ
รถไถ
มันย่ำ
ไม่เป็นไร
ไปได้ไปได้
พี่เห็นตรงนั้นแล้วพี่ไปได้สามสี่
ไปเลย
ถ้าล้อเราไม่ติด
ฮึบ ฮึบฮึบ
ไม่
อืออะ
ไม่ติดหรอก
ติดล็อก
จ้ะ
E4D
โอเค เลิศค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้จะมาถมเพิ่มเอาไอ้นี่เพิ่ม
อืม
อืม
ตรงนี้ช่วงนี้หน้าฝนมันจะเละนิดนึง
อืม
เพราะว่าเราจริงๆหนูลงดินไอ้นี่ไอ้ไปรอบนึงแล้วไอ้หิน
ลงกรวดก็ได้หินคลุกอ่ะ
คลุกลงไปแล้ว
หินคลุกลงไปแล้วไม่อยู่
อืม
ไม่อยู่
โอเค
ลงไป2 ชั้นแล้ว
ของฉัน
แต่
อืม
แล้วไม่อยู่เออ
ไม่อยู่ ใช่เดี๋ยวจะต้องลงอีก
ค่อยๆทำไป
นี่ดูยายวนปลูกอะไร
อืม
ไอ้ถั่วลิสง
นี่อะไร
กับ
ตัวดิน มาแล้วตัวดิน
กับพริกแล้วเนี่ยพริก
อืม
อันนี้ก็บ้านยายวน
นี่บ้านยายวนหลังบ้าน
หลังเบลเลอร์ครับ
อันนี้หลังบ้าน
ครัวเขาทำไว้ให้อย่างด
หลังบ้านนะตรีงนี้ก็ปลูกผักสวนครัวไป
ครับ ยวนก็จะเอา ครกกับนี่มาตำข้างนอก
หน่อมงหน่อไม้เรามีหมดแหละไม่ต้องห่วงอะ
อันนี้ปลาในนี้ก็เยอะนะนี่
ใช่ปลาในนี้เยอะค่ะ
ของพี่หานเนาะ
อืม
ใช่ แต่ของในครอบครัวเรานี่คือ เหมือนของเราเอง
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างเพราะว่าเราไม่หวงกันเลย
แล้วยายไปไหน
บ้านเรา ยายก็น่าจะเข้าในบ้านแล้วค่ะ
อ๋อเราก็จอดนู่น
ใช่
อืม
ครอบครัวเราก็จะมีคือทุกอย่างเราก็ไม่ต้องจ้างก็เลยนี่รถไถเราก็มี
มี
อืม
แมคโคร
ครบ
ไม่โคมี
เราก็มีรถดำเราก็มีเห็นไหม
นะ
ค่ะทุกอย่าง
ฝั่งขวานะฮะ
น่ะรถดำรถแมคโคร
รถไถ
อืม
ก็รถไถ น่าจะสองสามคัน
มีหมด
3 คันรถไถ
สามคันรถขุดสามสองคันที่เห็นนะ
รถขุด 2 คันใช่คันเล็กกับคันใหญ่
10 ล้อรถดำกันหนึ่งสองสามสี่
อืม
รถ
5 คันกับคันของพี่หมู
สามห้าคัน
ใช่
อืม
แล้วก็ รถออฟฟิศ สินค้าก็อยู่นี่หนึ่งไว้วิ่งงาน
<laughs> ใช่ นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
ครับ
เดี๋ยวอ้อมไปดูนู่นไหมบ้านหลังเก่าเข้าไปได้อันนั้นนะถนนเข้าไปได้
ไป
เออ
อืม <laughs>
ใช่ไหม อ๋อหลังเก่าที่
เลาะดูก่อน
ไปทางนู้นถูกไหมอ๋อ
เลาะเที่ยวเลาะเที่ยวไปได้ไปได้ค่ะอันนี้ไม่เละ
เลาะเที่ยวก่อนไปได้ไปได้ไปได้
ตรงนี้จะเป็นเหล็กนี่เหล็กที่หนูสั่งมาส่วนหนึ่ง
อืม
อ๋อ
อันนี้แค่ส่วนเดียวนะ
ที่ว่าจะทำรั้วใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ นี่แค่ส่วนเดียวนะ
อืมอืมอืม
เพิ่งเอาลงได้ไม่กี่วันเนี้ย
ทำรั้ว
เนี่ย ใช่ค่ะ
อืม ปัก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 แล้วก็
ใช่
อืม
ค่อยร้อยเชื่อมจะเป็นรั้วลวดหนามหรือจะเป็นอะไรก็
อ๋อบ้านหลังเก่า
จะเป็นไม่ค่ะเป็นลวดตะข่ายเลย
ตะข่ายเลย
ใช่
ก็ดูวัสดุนี่มันคงทนแบบว่า
อันนี้จะเป็นบ้านหลังเก่าที่หนูอยู่ตั้งแต่เด็ก
บ้านหลังเก่า
ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อแล้วใครอยู่ตอนนี้
ตอนเนี้ยไม่มีใครอยู่เลยค่ะ
ไอ้รถสีข้าวนั่นล่ะ
อันนี้เครื่องสีข้าวก็มีค่ะ
อืม
อ๋อ
รถเกี่ยวข้าวอีก2คัน
รถเกี่ยวข้าว
บ้านเรามีทุกอย่าง
อืม
อันนี้ก็ไม่มีใครอยู่
ไม่มีค่ะ ไม่มีใครอยู่ก็ตัว
จะไว้เป็นที่ระลึกก็ว่าเป็นแบบ
อันนี้ต่อไปน่าจะเป็นอู่
เป็น museum เป็น museum
เออใช่
น่าจะเป็นอู่ค่ะ
ใช่ใช่
จะเป็นอู่เพราะว่าบ้านเรามีรถเยอะแล้วเราจะต้องทำอะไรอีกเยอะ
อืม อ๋ออ๋อเข้าใจ
ใช่
ใช่ก็จะเป็นอู่
เข้าใจ เออเป็น service
อืม ดีค่ะ
ใช
พวก่ ไว้ดูแลกันเองอ่ะพูดง่ายๆ
อะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ถ้าจ้างช่างมันก็แพงเนาะ
ใช่ค่ะ
อันไหน
รถไถจอดอยู่
อืม
ซ่อมได้ก็ซ่อมกันเอง
นี่คันนึง
ความรู้เรื่องช่างก็ได้ใช้เป็นประโยชน์
สุดยอดสุดยอดเลยค่ะ
ชมพู่ต้นนี้ยังดกเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะทับทิมจันทร์อันนี้
อืม
สุดยอดเลยค่ะ
ดกเลย นี่หน้าบ้านยายยวน
อ่า